ก็ไม่อยู่
ไม่เหลือ
ไม่อยู่
มันอยู่โอ้ย
อ้าวเหี้ย
อยู่เต็มเลย สู้ได้เลยเนี่ยลุงอันเนี้ย ไม่เยอะอะไรไม่เยอะอะไร
โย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 
โดนบัมพี่โดนบัม
โย
ปิดทำการหรือเปล่า
หน้าบ้านน่ะ
หน้าบ้านหน้าบ้านเลยหน้าบ้านระวังชนคนไอ้เหี้ยระวังฆ่าดิลงไปฆ่าดิลงไปฆ่าเร็วลงไปฆ่าเร็วเร็ว เร็ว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 มาแล้ว
ยาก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 จริงยากจริงยากจริงยากจริงอันนี้ยากจริงเลย
ใช่ใช่ใช่ถูก
ระเบิดเด้ระเบิดเด้ระเบิดเร็วเร็วระเบิดเร็วก่อนที่ตำรวจมา
ระเบิดยังไม่มาหรือเปล่า
แต่ผมไปคบก่อนเลยผมไปคบพี่น้อง ลองประธานแต่ผมคบให้พี่มีระเบิดปะ
พี่โนระเบิดอ่ะพี่ เอ้า
ถอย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 
1 ถึง 10โก้
ไปผมคบให้
เฮ้ยบ๊อบไม่อยู่นี่หว่าโทรแจ้งตำรวจแล้วมั้งน่า
ใช่ครับแจ้งแล้วเด้อ
อ้าวพี่ลงจากรถไปแล้วเหรอ
แล้วเป็นควยเลยอ่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยบอกพี่โนไม่เคยลงจากรถอ่ะ
ฮะแล้วเป็นควยเลยอ่ะ
เออเอา
รีบห่อรีบห่อฆ่าเสร็จแล้วรีบห่อรีบห่อรีบห่อ เร็ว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 รีบจบรีบจบ
ไปอุ้ม
อุ้มดิอุ้มดิเร็วเร็ว อุ้ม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 ได้หมดเลยได้หมดเลยได้หมดเลยตายหมดตายหมดได้หมดเลย มันตายแล้ว ได้หมดได้หมดได้หมดเร็วๆได้หมดได้หมดเลยห่อห่อตรงนี้กูห่อเอง ตรงนี้กูห่อ
ห่อแล้วอุ้มไปดิห่อแล้วอุ้มไปดิใครที่มันห่อแล้วอุ้มไปดิ
เร็ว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 ได้หมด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  ได้หมดได้หมด
ที่ผมไป service
เร็ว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 ได้หมดได้หมดได้หมด เร็ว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 เดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้
ดูเพื่อนให้ไปเลยไปเลยเดี๋ยวรอ
ไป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 ได้หมดได้หมดรีบห่อรีบห่อได้หมดได้หมดไอ้เหี้ยห่อดิ
หาย
เหี้ยโดนยิงยางก่อนเลยสัตว์
น้ำมันเขาน่าจะเหลือศูนย์แล้วพี่น่าไหวแล้ว
ผ่านปั๊มดีๆ
ทวิตเตอร์ครับมีรูปศพอยู่ตำรวจเห็นป่ะ
มันคือตรงไหนนะ
ตรงนี้เมืองบนนะ
อะไรอะไร
เหมือนแถวบนนะแถวเส้นบน
อะไรจะวางสไปร์แท็บหรอ
เลี้ยวขวาเข้าบ้านตัวนะ ไม่เข้า
ไปนะเดี๋ยวเพื่อนเขาไปก่อนนะตำรวจรีบไปเร็ว
ไม่เข้าใช่ไหมหมอ
ไม่เข้าครับ
โอ้ตรงยาวเลยพี่ห่างเลยเลยอ่ะ ยาวไปทางร้านหรูพี่
เดี๋ยวขวาสะพานใหญ่
เอแจ็คกี้มุ่งตรงไป
แล้วก็เหินลงไฮเวย์นะครับ ผม
ไปเจอศพ
ใต้โรงพยาบาล
อะไรวะ
ผมเจอคนหัวแดงแล้วเขาจะลุกตรงที่เป็นศพเราเป็นหลักฐานในการจับได้ปะ
ได้จับเลยคนนั้นจับไปเลย
เห็นแล้วหมอรถดีครับ
มุ่งตรงไป
มาเดี๋ยวก็หลุด
ผ่านขึ้นบ้านดีๆนะ
วางไป
บอกด้วยอยากรู้ว่า ต้องบอกหรอกรับดวง
ที่เห็นกี่คนอ่ะ
มันโปรเด็กแล้วนะ ช้อนเขาหน่อยครับนี้
ครับพวกครับกลับมาแล้ว
ไม้สองก็อยู่นะครับ
ขอคนมาเติมหน่อยน้ำมันจะหมด
ตรงไหนพี่แดบตอนนี้ตรงไหน
น้ำมันอยู่ทาง
ผมยิงแตก
บาคาร่าบาคาร่า
แต่แล้วไม่ให้เดนนี่จะใจขึ้นบอกเลยนะ โอเคเดนนี่มาขึ้นเดนนี่มาขึ้น
ต้องเติมน้ำมัน
พอแท็กอยู่ไหนเกตที่
รอบหนึ่ง
เพราะข้างหลังนะไม่รู้ว่ารถของใคร
ไม่ของญาติของญาติ ญาติดีจีญาติ
ถ้าจะกลับบ้านในเคขาว
ญาติดีจี
กดจุดมันมีในบ้านมีเคส
เข้าบ้านนะไอ้ขาวอ่ะ จ้ะเอ้ยคนเดียวที่บ้าน
นานป่ะนานยังเคสในบ้าน
ยางเคสในบ้านอ่ะ
ไม่นานไม่นาน
อ่ะงั้นมีสองเคส
เข้าบ้านนะ
เคสในบ้านอ่ะ
เอาเลย
งั้นเอา
เขาอยู่หน้าบ้านเขา
มันตามมาไวจริงเว้ย
อยู่บนเขาเก็บอะไรครับ
ครับผม
ร้อยคันไอ้ยิงล้อหน่อยยิงล้อหน่อยไอ้แท็กอะ
ยิงเดี๋ยวเขาไอ้นี่
แป๊บเดียวนะหมอแม่งตามมาแล้ว
ตำรวจมีสุลต่านทางขวาด้วยนะเป็น JK นะไม่32ระวังเขา
ยกมือไม่ต้องไปตีเขานะเดี๋ยวเขาตีเราแล้วเราตีเขาได้เขาใจใช่เปล่า เรื่องมาอยู่เรื่องเนี่ย
สแกนหน่อย
เขาไประเบิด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 อีก
พี่เคมีใช่ไหมพี่
ประตูเล็กด้วยดิ
กันพี่เคหน่อย
ไปครับหมอมายังไว
ระเบิดประตูเล็กให้เดี๋ยวระเบิดประตูเล็ก
มาแล้ว
ดูให้หน่อยเดี๋ยวเขาทำอะไรอยู่อะฮอ พูดเลยอะผมเป็นพวกเนี้ย
อยู่บนฮอเหรอ
เดี๋ยวไม่เห็น ศพวิ่งลงมาลงจากรถแล้ว น้องเบิกรถ
เปิดประตูลงรถเซ็ต
ขึ้นรถละศพขึ้นรถ
บังออกมาบังออกมาบังออกมา
ไม่ไงพี่การอีกคนนึงอยู่
เดินนะยิงล้อ
ไม่เห็นแต่ตัวนี้
มีสองคันนะคันแรกไม่มีศพนะ
คันแรกปล่อยไว้ สี่ป่ะ
สองคันนับในบ้านนะคันแรกไม่มีศพนะ
เออะคันนึงแน่ๆอีกคันไม่รู้นะ
ออกมาละ
ขวาแตก
ขวาแตก
ขวาแตกครับหลังขวาแตก
เขาบ้านเขาบ้านเขาบ้านก็ทิ่มไปเลยทิ่มไปเลยทิ่มไปเลย
ต้องเข้าแล้วต้องเข้าได้
ประตูหน้าล็อกปะ
ไม่มีอะไรล็อกเลยประตูแตกหมดแล้ว
อยู่ข้างประตูเอาเลย
ไอ้มี JK วิ่งจากหน้าบ้านไปเข้าไปหลัง
เขาโถมหลังนะดูด้วยนะข้างหลังอ่ะ
คนนึงนะ
หลังเข้านะ
เอาหมดนะซ้ายหมดนะ ซ้ายหมดซ้ายหมด
เขาหลบอยู่หลังรถตำรวจนะ JK อ่ะ
เพื่อนโดนนะดูเพื่อนด้วยนะครับ
ถอยมา
มาคันสองคันพอที่เหลือรอรับเพื่อน
อาผู้โชว์ตามอยู่นะ
เขาบัมมีญาติบัม
ปั๊มลงน้ำนะ
ช่วยเลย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 
เมืองขวาใครตรงสากรรมรอยสักร้านสัก ด้านขวาได้คือมีตำรวจได้อยู่
ศพโดนดีจีน่ะเตือนดีจีครับ
จุดล่าสุด
หาผู้โชว์ตัดยางไปเลยเห็นไหมน่ะ
หาผู้โชว์อุ้มว่ะไอ้เหี้ย
ขึ้นฮาคุโชมาแล้ว
ยิงคนได้ไป
ใช่
พี่มิ้งปล่อยพี่มิ้งไป
พี่มิ้งเลยพี่มิ้งเอาเลย
หาผู้โชว์ไปนะหาผู้โชว์ไปปั๊มนะครับ ปั๊มหน้าใส่ลง
เฮ้ย
ลาวาไปแล้ว
หนึ่งนะ เลี้ยวซ้ายครับ
เฮ้ยตำรวจหน้าบ้านเขาอ่ะเดี๋ยวเขาตีกัน
คุณน้ำมันหมดคุณน้ำมันหมดคุณน้ำมันหมดคุณน้ำมันเอาก่อนแล้ว
ฮอตามแล้วฮอตามแล้วอยู่ไหนแล้ว
ไว้ก่อน
ขึ้นข้างบนบนขึ้นข้างบนบนขึ้นดาดฟ้า
อยู่ในตึกนะมันอยู่ในตึกนะ
ล้อมเลยมันมีแค่หน้าหลังกับเหิน
ใช่ไหมเฮ้ยล้อมทาง
ตึกปูนนะพี่เขาลงวิ่งนะ
ยับเลยพี่นะบ้าน
เรียบร้อยเกมหนึ่งลงวิ่ง
ขึ้นไปคันนึงขึ้นไปคันนึง
ไป
ขึ้นให้รอเลยข้างล่าง
เดี๋ยวรอข้างล่างรอทาง
ดับฟ้าละทางหัวทางหัวกระดัก
ลงแล้วศพอยู่หาผู้โชว์
กี่นาทีเอออ่ะพ่อหนุ่มน้อย อยู่ป่ะ
ไปทางตึกหน้าตึกใส่ลุงนะ เข้าถ่ายหนังนะ
วอลบวชเลย
เฮียน้ำมันหมดไอ้สัตว์
กี่นาทีเออ
2 นาทีครึ่งครับ
เออต่อเวลาหรือว่า
ไหนต่อทางไหนต่อ
เวลาฟ้า
เส้นบ้านโคอีครับ
เวลาฟ้าต่อแล้วใช่ไหม
ตายเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ตอนหลังคือเขาตายเลยยิงเขาตกก่อน
ตำรวจหรือว่าอะไร
ยิงเขาตกก่อน
ตำรวจ
เฉยเฉยยิงเขาตก
พี่เฉยถ้ายิงตกก็ถือยกคดีแต่ว่าก็ช่วยได้ไงอย่างนั้นนะ
ไม่ถ้ายิงตกแล้วเขาตายอ่ะไม่เป็นไรมันเป็นความเสี่ยงเขาเขาจะมอเตอร์ไซค์ แต่ถ้ารถทับอ่ะรถไฟทับ
ทับไหมรถทับไหม confirm แค่นั้นแหละ
รถทับไหมหรือว่าเขาตกตาย
มาจงมาคุยก็ได้
ไม่สรุปครับได้แล้วได้แล้วพี่ลุงได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเราชื่อไข่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมประวัติมึงเยอะจังวะ ช่องแชทกูแบบคิดถึงมึงกันเต็มเลยอ่ะมึงไปทำอะไรมาวะเนี่ย
ประวัติอะไรอะลุง
ไม่รู้อ่ะช่องแชทกูแบบว่าไอ้ไข่ไอ้ไข่กันเต็มเลยอ่ะ
ถ้าเราไม่กล้าเล่นแล้วเราจะเล่นทำไมอะ
เอ้ยมึงแม่งสุดว่ะไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะมึงชื่ออะไรนะมึงชื่อไข่ใช่ไหม
มีใครเหลืออีกบ้าง
มึงเข้าดีจีมาได้ไงอ่ะ ได้ไข่
ฮะ
มึงเข้าดีจีมาได้ไงอ่ะ
ผมเข้ามาตั้งแต่4 เดือนแล้วลุง
มึงรู้ไหม
4-5 เดือนแล้ว
ดีจีมันคือ JK Academy นะมึงรู้ป่ะ ถ้ากูชอบมึงอ่ะมึงสนใจหรือเปล่าไอ้ไข่
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้คืออะไรวะ มึงน่าจะเป็นตัวจี๊ดของดีจีเลยปะเนี่ย
ผมรู้ตำนานลุงอยู่อะ
ตำนานอะไรวะแม็กกินคนอ่ะเหรอ
ไปแล้วตายหมดฮะ
อันนี้มันแค่เรื่องเล่าไอ้เหี้ยมึงจะไปเชื่อเรื่องเล่าแบบ โบราณหลอกเด็กเหรอไอ้สัตว์ หืม
เออ
มึงเป็นเด็กแล้วให้ผู้ใหญ่หลอกเนี่ยไอ้เหี้ย อย่าไปฟังเรื่องเล่ามันเยอะเว้ยมันเป็นแค่ตำนานมันไม่ใช่เรื่องจริง มีประกันอาวุธไหมเนี่ย
มีครับมี
กี่ใบอ่ะ
เราถามอีกแก
<laughs>
ลุงอาหาร
โอเคครับโอเคโอเคไม่แต่ผมยังไม่อยากกินไง มันยังไม่หมดยังไหวอยู่
เจอกันครับลุง
เจอกัน love love ไว้เราคุยกัน
เออคนเดียวว่าเดี๋ยวผมเนี่ย
เฮ้ยมีเพื่อนอยู่ ดูดิกี่คน ดูดิกี่คน
ดูในน้ำดูในห้องดูทุกห้องอ่ะไปดูเลยไป
ดูดิกี่คน
สวัสดีครับลุง
ไอ้เหี้ย คนเดียวไอ้สัตว์ ดูคนเดียวเหมือนเดิม
ลาวาของแกใช่ไหมพี่
ตัดคิวไปแล้ว
รอบหนึ่ง
สี่ไงส่วนเข้าเมืองไปอ่ะ นี่ไม่รู้ว่ามีศพไม่มีศพนะ
ไข่น้อย
เคส534แล้วครับผบ
เดี๋ยวแล้ว
คุณตำรวจครับ
ครับ
ไม่มีอะไรหรอกจอกเล่น
ใครอยู่ใกล้ตู้ไหมถามเบอร์
เรามี
แล้วถามแล้วผม
5 6 6 5 6เดี๋ยวเทสเคลียร์เลขให้มันนี่ ดูให้ไปเลยกี่เลข
เมื่อกี้มีเคส
อุ้มเป็น10คนเดียวสุดยอดไอ้เหี้ย ใครจะบอกว่าผมขับ34และรถมันโกงไอ้จุกก็ขับ ไอ้เหี้ย ตำรวจไม่ไล่34ถ้าเป็นไอ้เหี้ยจุกอะไล่เว้ย ผมจะบอกให้ มันน่าจะมีผมคนเดียวที่ปีศาจถูกเลือกอะเข้าใจปะ เหมือนม้าไอ้เหี้ยมันก็ต้องแบบ เลือกคนที่จะใช้งานมันได้อะแสดงว่าไอ้พวกนั้นไม่ถูกเลือกโอ้โหไอ้เหี้ยเต็มกราฟเลยสัตว์ ซ้ายบน มันน่าจะเลือกผมคนเดียวอะตอนเนี้ย34อะ ในชีวิตจริงด้วยมั้งเนี้ย แต่กูไม่เลือกได้ไหมอะราคามันขึ้นทุกปีเลยอะไอ้เหี้ย
กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one เทียบว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องแค่มองดู be me get out.